สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเล็กน้อย เนื่องจากโควิดก็อยู่ในขั้นล็อกดาวน์เหมือนกันที่เมืองนี้ซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ อยู่ที่ป่าหลังบ้านนะคะ บ้านเช่านะคะ ไม่ค่อยได้ทำสวนอะไรมากมาย เพราะเป็นบ้านเช่า ตัดทำความสะอาดบ้างถ้าเกิดมันรกมากเกินไป ตอนนี้หน้าฝนกำลังสวยงามเลยค่ะหญ้านะคะ <laughs> อาจารย์วันนี้จะมาในหัวข้อเรื่องอะไรคำสอนของพ่อผู้ไม่ได้เรื่องแล้วกัน แต่ก็ช่วยเราได้นะคะ มาถึงณจุดๆนี้ได้ จุดๆนี้คืออะไร ภูมิใจในตัวเองที่ดูแลตัวเองและครอบครัวได้นะคะ ดูแลพ่อแม่ได้ แค่นั้นดูแลตัวเองได้ แค่นั้นมันจะเป็นอะไรในอนาคตก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ จะรวยแค่ไหนถึง100 ล้านพันล้านหรือเปล่า จริงๆมันก็เนาะฝันทุกคนนะคะ ฝันว่าอยากได้สักหมื่นล้าน น่าจะดีนะ อันนั้นเป็นเรื่องบ้าๆแต่เราก็มีความสุขด้วยตัวของเราในขณะนี้ ด้วยความภูมิใจเล็กๆนี้ว่าเราก็ผ่านมาถึงจุดนี้ได้ ดูแลตัวเองได้ ในตอนนี้ก็ถือว่า not too bad ถือว่าโอเคนะคะจะรอให้หมื่นล้านแล้วค่อยมาแชร์ประสบการณ์ อันนั้นอาจจะแก่ไปหรือเปล่าเนาะ บางทีก็ไม่ทันโลกทันยุคหรือเข้าใจอะไรที่แก่ลงความเข้าใจก็อาจจะช้าลงคลาดเคลื่อนได้ มันต้องไปตามยุคตามโลกทันสมัยนี้นะคะโซเชียลยุคโลกโซเชียลวันนี้คำสอนของพ่อที่ไม่ค่อยได้เรื่องคืออะไรคำเดียวที่พาเรามาได้ไกลและดูแลตัวเองได้นะคะ คืออย่าให้ใครเอาเปรียบและอย่าเอาเปรียบใครนะคะ เขาพูดแบบนั้นเพราะอะไรอาจจะเขาเป็นคนที่ช่างสังเกต พ่อกับลูกก็เป็นคนที่อยู่ เราก็มี DNA ของพ่อ พ่อก็มี DNA ของเรา เป็นคนที่ใกล้เคียงกันนั่นเอง คือสังเกตกันและกันออก เนื่องจากตอนเป็นเด็ก ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลยจริงๆ อ่านการ์ตูนอย่างเดียว เป็นลูกคนสุดท้องด้วยนะคะ เด็กที่สุดก็ไม่ค่อยจะมีใครสนใจหรือทำอะไรเราหรอกนะคะ ก็ค่อนข้างจะเอาเปรียบพี่ชายอยู่บ้างนะคะ เพราะเราเป็นลูกคนเล็กพอเสร็จเขาก็จะมาดูตำหนิเรื่องการเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ในสังคมข้างนอก สังคมในบ้านไม่เป็นไร เอาเปรียบพี่ชายตัวเองบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่สังคมข้างนอกเราจะรอดไหมนะคะ พอเสร็จเขาก็ไปดูเกี่ยวกับเรื่องเรียนของเรา เออดันเรียนเก่งซะงั้น พ่อก็งง พอไปตรวจการบ้านเสร็จบอกอ่านไม่ออก ก็เขา ตัวหนังสือก็ค่อนข้างแย่นะคะ ตัวเราเองก็อ่านไม่ออกบ้างเหมือนกัน ลายมือค่อนข้างแย่มากนะคะ อันนี้จะสิ่งที่จะเล่าให้ฟัง อย่าเอาเปรียบและอย่าเอาเปรียบใคร อย่าให้ใครเอาเปรียบ และอย่าเอาเปรียบใครนะคะ เอ๊ะ อะไรวะ แล้วก็สังเกตคำพูดคำจาคำนี้อยู่ แต่ก็เก็บไว้ใน มันก็เป็นคำสอนที่ดีนะคะ เก็บไว้ในหัวสมองเสมอนะคะ ที่มาแชร์ให้เด็กๆในตั้งแต่ถ้าจะฟังรู้เรื่อง หรือจะมองเห็นโลก อยากให้เด็กมองเห็นโลกเห็นความเป็นจริงตั้งแต่ยังเล็กก็ดีนะคะ 7 ขวบ 8 ขวบเริ่มได้เลยค่ะ ช่างจดช่างจำและบันทึกคำพูดคำจาสิ่งต่างๆ มันไม่ใช่เรื่องเครียดเสมอไปนะคะ แค่ให้อยู่บนความเป็นจริงให้ได้เร็วที่สุดน่าจะดีที่สุดนะคะ เราเป็นคนที่ได้มาเองตามธรรมชาติ เรื่องนี้ก็เลยมาช่วยแชร์และแบ่งปันให้คนที่ไม่มีมุมมองทัศนคตินี้เลยนะคะ จะเริ่มตอนไหน ส่วนตัวเราเองเริ่มตั้งแต่จำความได้ เป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ สังเกตสิ่งรอบข้างรอบตัวเรา และยอมรับมัน และถ้ามันไม่ดี มันไม่ใช่ ก็ถอยห่างออกมา ดูแลตัวเอง อย่าให้ใครเอาเปรียบ และมองดูสิ่งต่างๆรอบตัว ถ้าเราทำอะไรได้ เราก็ทำช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็ไม่ได้ว่าที่จะไปมองที่จะไปเอาเปรียบคนอื่น ซึ่งก็ไม่เคยทำนะคะ อันนี้สิ่งที่จะฝากไว้ ผู้ไม่ได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่ แต่ก็เป็นคำสอนคำเดียวที่เขาฝากไว้ อย่าให้ใครเอาเปรียบ และอย่าเอาเปรียบใครนะคะ เด็กๆ 7 ขวบ 8 ขวบ เริ่มฟังได้คลิปนี้เพื่อเด็ก เพื่อที่ทำอะไรก็ได้ เพื่อช่วยให้ทุกคนได้ผ่านจุดนี้ไปด้วยกันให้ได้ ประเทศเราเข้าขั้นในวิกฤตแล้ว เพราะคนที่เอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบ มันมีมากมายเหลือเกิน จะต้องออกไปจากสังคมนี้ให้ได้ ถ้าเราดูแลตัวเอง ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบเรา หรือเราไม่เอาไปเอาเปรียบใคร นั่นก็จะลดภาวะความเหลื่อมล้ำในสังคม สังคมไทย ตอนนี้จะอยู่ในคำนี้ดาราเขากำลังฮิตกันอยู่ว่า เหลื่อมล้ำ เหลื่อมล้ำหรือการเอารัดเอาเปรียบทางสังคม นั่นก็คือคำเดียวกัน คุณจะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งในคำคำนี้ คืออย่าให้ใครเอาเปรียบและอย่าเอาเปรียบใคร อันนี้แค่ฝากไว้ให้คิดก่อน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงของตัวเราเอง ทัศนคติส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ปรึกษาด็อกเตอร์คนไหนทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้มีหนังสืออ้างอิงค่ะ ฟังพิจารณาตัวเองนะคะ เชื่อและชอบกดไลค์กดติดตามเพื่อที่เป็นประโยชน์ในกลุ่มคนต่อๆไปนะคะ แค่นี้ค่ะ วันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ